ตอนนี้เราอยู่ภูซับเหล็กครับ
ตอนนี้เรามาถึงภูซับเหล็ก อันนี้คือ
ตู้บริการ
ค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์
สำหรับจ่ายค่ารถ
รถใหญ่10 บาท รถมอเตอร์ไซค์5 บาท อันนี้ทางขึ้นภูซับเหล็กยินดีต้อนรับป้าย
นี่ครับทางขึ้น โอ้คือสั้นแท้
ทางขึ้นกะ ชันบ่
สั้นอยู่
รู้สึกว่าทางขึ้นกะชันเด้ ทางขึ้นชัน ชันอยู่นะ
เฟซหรือเฟซหรือหยังนี่
ฮะ
ไลฟ์สดเฟซหรือหยัง
อิหยังเกาะ
ไลฟ์สดบ่เฟซหรือหยัง
เออไลฟ์สดไลฟ์สด YouTube
บ่
แต่ว่าลาวจับมี แต่ว่า บ่ดีแน่ดอก
จับได้บ่
เดี๋ยวคันว่างๆจะพาซุมหมู่เจ้า ไปเที่ยว อิหยังเขาแหลม พาไปเดินป่า อยู่เขาแหลม อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
จุดชมวิว
300 เมตร
300 เมตร โอ้คือสั้นแท้เนาะ
300เมตร
มีรั้วให้จับด้วย
300 เมตรนี่บ่ไกลเด้เนาะ
หมกไหม
บ่ไกลดอก300 เมตร แต่ว่าทางมันชันไง อะไรเนี่ย แต่นี่ขยะกลับ ว่าเขาแหลมมาชันกว่า
สวยไหมครับข้างบน
ไม่เอาไม้เท้าอะเหรอ ไม่
ไม่ครับ
ไม่เอา
โดนเงื่อนด้วยนะ
ไม่ได้เอาไม้เท้ามาทำ แต่ว่าก็เอาไปทำมาทำ เราน่ะเป๊ะอยู่แล้ว แต่ถามว่าคันเอาไม้เท้ามาก็ดีนะ
คนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สงสัยถ้าเราเดินป่าใช่ไหม สงสัยเขามาเดินป่าแบบนี้เขาต้องซื้อไม้เท้าแล้วเนาะ แม่นบ่
งาน
แต่ว่าวิวคือสวยมากเลย บรรยากาศ วิวสวยดีเด้ ตรงนี้เห็นภูเขาแล้ว
แม่น
เห็นไหม
นี่คืออำเภอหยังเกาะ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีคนเมืองบ่
มีคนหนึ่ง อืมทางคือสั้นเลย
ทางชันมาก ทั้งแบบ แต่ว่า ผู้ใดมาแนะนำ มันจะมีไม้ถือสบาย แนะนำว่าให้ถือขึ้นมานำ ถ้าทุกคนไม่ ถ้าหมู่เจ้าบ่ถือ ไม้ขึ้นมา มันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะเมื่อย แม่นบ่
ชันมากครับ
ไปย่างขึ้นไป
หายใจก่อน
นะ
หายใจก่อน
ร้านนี่เลยอ่ะ คุณเจ้าขาคุณเจ้าขาสวยงามงามที่ดีจ้ะ
7คนล่ะ
มันชันขึ้น มันชันขึ้นไปเรื่อยๆได้เนาะ
แม่น
วิวดี ไป ไปทางขึ้นไป
ขึ้นไปบ่ได้เขาเจ้ายังขึ้นบ่ทันขึ้นไป แต่ว่าทางมันน่าสิอ้อมๆเขาอะ แม่นบ่
แต่ว่าทางมันออก
<coughs>
แต่ว่าวิวคือดีเลยเด้ แต่ว่าไม่เคยมา บ่เคยมาเลย แต่ว่าเห็นในรีวิว ว่าวิวมันสวย แต่ถ้ามันเหนื่อยจริงๆ
สวัสดีครับคนใหม่
300 เมตรก็จริงนะ แต่ว่าเป็น300 เมตรที่แบบว่าชัน
ที่เข้ามารับชมครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดลพบุรีครับ
แต่คันฝนตกหนักก็ขึ้น
<chuckles> หายเลยนะ
คุณเจ้าค่ะ สวยไหม คนหนึ่งเหรอ
4คน เมื่อกี้9คน10คนลดลง อ๋อตกลงทายมาเอาเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี 400 คนค่ะ
8 คน
คนที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไป กดไลค์กดแชร์นี่เป็นกำลังใจให้เนี่ยย่างขึ้นเนี่ย เป็นกำลังใจให้ข่อยเนี่ยข่อยย่างขึ้นเนี่ย สวัสดี400คนที่เข้ามาใหม่จ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่
โอเค
ตอนนี้อยู่ภูซับเหล็ก คอมเมนต์ได้นะคะ ภูซับเหล็ก ไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาไปขีดท้ายงานขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทางค่ะ ชันแน่ทางชันแล้วล่ะบอกเลยว่าชันแน่ชันเลย ชันเลย ชันเลย ทางชันนี่หลี เป็น300 เมตรที่เมื่อยมากๆเลย เอาจากใจเลย ตรงนี้ทางบ่ค่อยชันแล้วเนี่ย ทางแบบว่าทางแปด ทางแปดหมายถึงทางไม่รก อยากได้ก็เพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน โอ้ทางคืออ้อมแน่นี่
บ่อ้อมแล้วนี่บ่ได้
คือบ่ลัดไปพี่
เดี๋ยวเขาจะลง เพราะว่าภูเขามันชัน จังนั้นเขาเฮ็ดถนนเห็นบ่ เขาจะเฮ็ดถนนเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบ แม่นบ่
อืม
อันนี้เป็น
อ๋อยังบ่ทันฮอดอยู่เนาะ
วิวเมือง ตรงนู้นเล็กๆภูเขาพญาเงิน ตรงนั้นภูเขา
นี่คือยังไปยังไม่ถึงครับ แต่เห็นมุมของเมืองลพบุรีแล้วครับ ภูซับเหล็กบ่
ผู้ใดถามผมว่าไปถึงแล้ว
โมโหมันบ่ขึ้นไงตัวนี้ อยู่ตรงนู้นจะเป็นตรงนั่งแบบพักผ่อนได้ครับ หาอะไรมารับประทานได้
วิวสวยแฮง
นู้นอยู่ตรงโน้นครับ
เมืองไหนที่
ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลยครับ
สวยสวยมากสวยจริง
มานอนพักผ่อนได้
มีคนคอมเมนต์กดนี้
บอปะ
พูดคุยกันได้ ตอนนี้เดินไปต่อ
เดินไปต่อครับ
ทางนี้ลงไปใส่
อาจจะลงไปข้างล่างอ่ะ
ลงไปข้างล่างนี่
อืม
แล้วพอทางมันชันแล้วเขาจะก็เลยเฮ็ดทางใหม่
เออแม่น
แล้วทางอยู่ว่าทาง
ไปเดินขึ้นต่อครับ
แล้วรู้สึกว่าคนร้อน
สู้สู้
คือว่าสิ่งที่ก็เลย
อ๋อมีหนอใหม่พร้อม
ฮ้อนแล้ว
บ่มีคนเบิ่งหรอกครับขึ้นมาได้แล้ว
นี่เด้สองคนเบิ่งกันนี่เด้
ขึ้นไปรีวิวช่างอะไรต้องไปทางกัน
อย่างอายุวันโนสุขังพลัง
คุย
ขอให้ร่ำรวย ขอให้ร่ำรวย สาธุ สาธุค่ะ จะบอกว่าขอให้ร่ำรวยภาษากล้องนี้
ไทย
อ๋ออย่าเพิ่งถ่ายคนลง ขอให้ร่ำรวยภาษา
ลบเขา
เราจะหลบไปไหนก็จะมา
มันจะลื่นนะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว คอมเมนต์คุยได้ สวัสดีจ้า สวัสดีเบิร์ดสุขุสุคน เอาอ่านไหม
เปียกเบิดเลยทุกคนเอ้ย
เอาคือบ่อ่าน อ่านแล้วไปทางไหนล่ะ ทางนี้ ทางนี้
ไม่รู้ ไปทางนี้ก็ได้
อ้าว
ไปซ้ายก็ได้
ขวาร้ายซ้ายดี ใส่ทางซ้าย นี่ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายเขาก็ไปซ้าย อ่านละไป
อ่านแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดี บ่อ่านแล้วเห็นแต่ดากเด้ ขวาร้ายซ้ายดี
น่าจะถึง
<laughs> น่าจะถึงแล้ว สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ อุ้ยสวย งามแฮง ถ้าไม่มีพระองค์ อ๋อ อ๋อ มีผ้าสีขาวพร้อมเห็นบ่ ปู๊ด